ไม่ไม่มวยครับแต่เออมวยอัพขวาอู้อู้เอ๊เอ๊มามาเข้ามา เอ๊เข้ามาเข้ามาเข้ามา เอ๊ซ้ายขวาอู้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 
เอาเปิดคลิปเลยเป้าอ่ะ
อันนี้เกมสองสองว่ะ
อ่าแล้วนั้นเปิดคลิปแล้วนะปอนนะ
แป๊บนึงนึงเฮ้ยเราเล่นกันเราเล่นกันแบบหนึ่งหนึ่งกันดีกว่ามา
อ่าอ่าอ่า
สร้างห้องแป๊บนึง เอาเปลี่ยนเปลี่ยนตัวกดรูปไอ้นี่นะเปลี่ยนตัว
เป็นตัวเป็นเป็นไง
กดกดรูปรูปไอ้รูปดินดินสออะ
อ๋อ โอ้ตัวก็มีไอ้นี่เหมือนกันแล้วก็แปลว่าเดี๋ยวไปเล่นเนื้อเรื่องเพื่อฟาร์มก็ได้ นั้นเปิดคลิปเลยไหม
เอาด่าน ประธานเลย แป๊บนึงเอาด่านประธาน
นั้นเปิดคลิปเลยไหม โอเค
พร้อมกดกดกด
เออเออแป๊บนึงปอนยังไม่ได้เปิดคลิปปอน
กด โอเค เลือกตัวก่อนเปล่า
<coughs> ไม่ต้องหรอกกูแจ็คกี้เนี่ยเอาละครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับ
แป๊บนึงนะ
MultiVersus
ก็วันนี้ก็อยู่กับเกม MultiVersus ไปเอาโอเคไปเถอะ
อืม เขาต้องเสพกัน
เออไอ ไอไอคนที่เล่นเป็นเอ่อยูอาไมซันชายนี่คือปอนนะครับส่วนคนที่เล่นเป็นแจ็คกี้นี่คือผมนะ ก็
มันมีให้เลือก perk ด้วยอ่ะ
เออ
ไอ้ perk survivor
เล่นมั่วๆ ไอ้น้องเออทางทางด้านผมจะเล่นเป็นจอยนะครับแต่ทางด้านปอนก็จะเล่นเป็นแบบคอมปกติเลยนะ พี่จะจอยจาก
ไม่สนดูด่านนะดูด่าน
Xbox ไอ้น้อง
เจอแช็กกี้อืมโยนบอลเลย
อ้าว ไอ้เหี้ยกูไปเล่นมาแล้วเจ็ดโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เจ็ดแม่
pro player เขาเล่นกันอย่างนี้น้อง
เดี๋ยวดิ
ระบม
อ้อ
เอาจะโชว์ระวังโดดขึ้นไปแล้วตายเองนะกูเคยลองแล้ว
อ้อ เชียดิอือ
โอ้ย
อือ
อุ้ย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 
อือ
อืมโอ้ยโอ้
อือ
โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นวะ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ามันมันกด ulti ยังไงอ่ะมันไม่รู้ยัง skill คือ
กูไม่รู้แต่กูเจอ skill ชักกี้ลับโอ้ เดี๋ยวดิ
อุ้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่เล่นบาสใส่กูไอ้สัส
อืม อืมอืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตบมือเลยตบมือเลยตบมือเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
คอมโบย
อ้าว
อุ้ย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 อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว อ้าวอ้าว้
โอ ย แวว
กับจอยมันสู้ด้วยกันยากนะ
ใครบอก
ที่กูบอก เออเออเออ ไป
อืมอืมอืม
เชี่ย เชี่ย
เอ้ย
ทำเชี่ยแล้วมึง
เห็นเปล่าเอ้ย
เชี่ยได้โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
อ่ากระโดดแล้วก็ S ค้างแล้วก็กดคลิกขวา
กูกดไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่ไหวนะ
อืมขวาบอลอืมขวาบอล
โอ้ยเจ๊ โอ้ย
กดอะไรอ่ะกดอะไรอ่ะบอกว่า
ว้าย อ้าว
ลงเลยเอ้ย อ้าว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 โดนโดนคอมโบ
โอ้ย
กูเลยชอบสเก็ตได้
เอาแล้วว้า มืดหมดเลย
เอ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะตบตัวเองตบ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 
เชี่ยเหี้ยสัตว์
ไอ้ยังบินเลยทำลายต้นไม้ไปแล้ว
ไป โอ้ย โอ้ยโอ้โอ้โห
บิน บอล
โอ้
ลูกลูกบอลลูกบอล
ยังไงลูกบอลเชียอะไรไอ้ปัญญาอ่อนไอ้นี่ไอ้ปัญญาอ่อนไอ้ปัญญาอ่อน
จอดกระโดด โดด
เอาไงวะเอาไงวะ นี่กูกดแต่ปุ่มเดียวได้เหี้ย
กระดูกหักคูณสี่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนตัวได้ไหม ค่อยๆเสพไปแล้วกันเหมือนกันนะ
ทำไมใช่
กูจะเล่นให้ดูมันเล่นยังไง
แข็งแกร่ง
ไอ้เหี้ยนี่มีหลายปุ่ม เย็นแม่
มีหลายปุ่มไม่ได้ช่วยคุยเลยกูเลย
เหี้ย ว้าว
โอ้ย
ฮ่า
โอ้ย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 ไอ้มันหลบยังไงยังไม่รู้เรื่องเลย
ชูดบอล ฮะ
อ๋อ
เฮ้ยทำเชียอะไร
เอาร้องเลยเอาร้องเลย
เชียดิ
เอาร้องเลยจิ้มจิ้ม
โอ้ โอ้
จิ้ม
โอ้โอ้โอ้
จิ้มจิ้ม
โอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยดิมึงมาดิดิกูจะชูดมึงให้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันทำได้นี่
เชียนี่
ระวังแพ้บานาน่านะ super banana อ๋อ อื
อ้าว
ม
โดนพี่คอมโบนะน้อง
เอ้ยแย่ละ
โอ้ย เฮ้ย
โอ้ย
อ้าว
โอ้ย
เอาได้เปล่าเอาได้เปล่าโอ้ย
เอาได้เปล่า เอา
อ้าว
Let's go บานไม่หนึ่ง
เหี้ยนักบาสแม่งโคตรกระจอกเลยเหี้ย เจอขวัญใจเด็กแน่มึงอ่ะ
เจอนักรบแน่นักรบ
โอ้ยเหี้ย
ค่อยๆเสพค่อยๆเสพใจเย็นโชโชโชฟัง
เย็นแม่กูแค้นนี่เหี้ย โอ้ย
เฮ้ย
อ้าวกระจอก
อ๋อแค่ไม่กระเด็นเหรอมันแค่ไม่กระเด็น
โอ้ย
เดี๋ยวนะไอเชือกใช้ยังไงวะอยากรู้อะ ไอเชือกนี่เขาบอกกูกลางอากาศ
เฮ้ย โอ้
อาจจะตายตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ
อ้าว ฆ่าได้เหรอเนาะ โอ้ย
บล็อกทุกการโจมตีเอ้ย
อ้าวอ้าว เอา
เอ้ยมึงตัวละครมึงมันทำไมมันดูเท่เองเลยวะทำไมตัวกูมันไม่มีเฮียอะไรเลย
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนกูจะวางอะไรได้เมื่อกี้เชี่ยเชี่ยกูต้องรีบจัดการมันก่อน
เฮ้ยรีบจัดการใครนะให้พูดอีกที
เชี่ย เชี่ยวันเดอร์วูแมนปัญญาอ่อนมึงอะไม่ได้อยู่ในขวัญใจเด็กๆหรอกเหี้ย เฮ้ยตังตังตก นี่ทำไมมันฝันไม่โดนจังวะ
ปัง
ไปไปไกลๆเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงสามารถซื้อบีโม่ได้ด้วยเออบีโม่อ่ะน้องกระดูกหักนะ พี่น้องน้องจะไปโรงพยาบาลนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ไอ้ที
โอ้ย
อืมกระแทก อืม โอ้ยโอ้ย
เออจริงก็ลงมาดิ
ลงมาแล้วแล้วมันไงต่อวะ
อื ม
กูเชื่อแล้วอาวุธสังหาร
ยัดมาไงวะ
โดน
อย่า
โชว์โดนโดนโอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายดีแล้ว It is over
โอ้ยเชียดิ
อืม โอ้ย
อ้าวมานะ โอ้
อืมเงินเหรอ
ยเหี้ย
ไอ้ขวัญใจเด็กๆอะไรเฮ้ยมึงดูมึงดูกระโดดเชือกเลย
What's cooking, Doc?
ต้องร้องนะ
แป๊บนึงนะ เช็ดมือก่อน
เฮ้ย
เอ้า
ขึ้นไปยังไงอ่ะ
กด spacebar สองครั้งแล้วก็กด กูทำไงวะไปกูทำไงวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋อมัน เฮ้ย
เอ้ย เอา เอาไปนู่นเลย
โช บนหัว โดนแน่มึงอะ
มันไหน
หาของก่อนโชหาของก็ด
ไม่ให้หา
ี ของก่อน เอ้ย
เฮ้ย ตายไปโก
กูเอ้าเฮียไปนู่นแล้ว ฮะ หาอะไรหาอะไร
แกดิ
หาอะไรหาอะไร
ไปเลยโก้
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเจ้าเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้สตันอย่างนาน
ไอ้กดมั่วกดมั่วกดมั่ว
เอ้ย
อืม หมายว่าจะแพ้เลยอะปอน กูกลัวปอนกูกลัว
This is who you sent to beat me?
ปอนกูกลัวปอนมึงดูดิ ว่าแม่งเล่นอย่างเร็วเลย
เฮ้ยเราชนะได้ชนะได้ชนะได้
โอ้ย เห็นแม่
เฮ้ยคอมโบ
แหวก โอ้ยกระตุกกระตุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังโช
อ่ะฮะ อ้าวตายแล้วหนึ่งนะ อ้าวแบทแมนเอเคมาเล
เอาแบทแมนเอฟซีเลย
ย อ้าวสู้พวกกูไม่ได้
อื ม ไอ้เหมือนจะไม่แพ้เลยอ่ะ
เฮ้ยเอากูป้องกันให้ป้องกันอันตรายป้องกันอันตราย เห็นไหมพวกมึงเล่นโหดมากกว่ากูมาวะ ไอ้กูรักตัวเพื่อนกูมา อ้าว
เฮ้ยเหมือนจะไม่แพ้เลยอ่ะ
อ้าว อ้าว ไอ้ เหี้ย เฮ้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยได้ไงอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยมันจะไม่แพ้เลยอ่ะ ไม่กดด้วยไม่กด rematch ด้วยไม่เอา
ไอ้พวกกูกลัว
เดี๋ยวมันเอาจริงมาเดี๋ยวแพ้
ไอ้พวกกูกลัว
แล้วนะกดสร้างห้องก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มขึ้นบนโลกใบนี้เว้ย
รู้สึกตัดสินชะตา อยู่คักกู
Prepare yourself!
เจอรี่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 โชว์ระวังนะไปละ
เฮ้ย กูไปแล้ว
Blue team.
เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวปลอม กูเพิ่งได้มากูโคตรห้าวอ่ะ
That's flying, you ingrates!
โชว์ไปก่อนนะ เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
เอ้ยมันมันเปลี่ยนท่าโจมตีว่ะปกติมันจะเป็นปืนอันนี้เอาปืนออกเปลี่ยนเป็นดาบ
โอ้ย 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 เฮ้ยการจริงจังเอ้ยอย่าหลุดคอมโบกู
ตาย โอ้ยประตูวับ ไปแล้วโชว์บ๊ายบาย
ไม่น้อยไม่ให้ไป
โดนหลอก โดนหลอก
Bad if I do say so myself.
ได้ละ
See that? Cyber skis, baby!
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
เอ้ยไม่ได้การแล้ว เฮ้ย
อ๋อเปลี่ยนโหมดโดยการ อืมเปลี่ยนโหมด โอ้ย ขาดเลยมันไม่ชอบเผลอกดวาร์ปพี่อะ
ไอ้น้องพี่อย่าเทียบเจอรี่กับทอมเนี่ย
เอาใหม่ดิ
อ้าว
อืมเปลี่ยนอุปกรณ์เลย
โอ้
อืม
เจอรี่กลับมา
อืม
Boom!
เจอรี่
God, I love my tech.
เปลี่ยนร่างเลยอืม
เจอรี่
ไปแล้วก็
เจอรี่อ๋อ
พี่มัน pro player
Eat it!
อืม โอ้ย combo
โอ้ยโอ้ย
All right, here's the plan.
เชื่อนี่
ไปก่อน
Get that parkour!
โอ้ยไอ้ตะเกเวนี่
เริ่มแล้วกูเริ่มแล้วพี่ปอนเริ่มมาแล้ว
เริ่มแล้ว กลับไปใช้คอมโบแบบเก่าก็ได้วะ
เฮ้ยโชว์ระวังนะ
ได้เลย
ระบม
โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 
มันมีอุปสรรคน้อง
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ยินบล็อก เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ไปเลย
เปลี่ยนพลังก่อนแบบนี้ต้องเปลี่ยนพลัง
เจอเล่กลับมา
ระ แบบนี้ต้องวาร์ป
โอ้ยโอ้ย
มึงดูช่วยโยน skill นั้นกูหน่อยได้ปะ skill เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจอตัวสีฟ้า เอ้ยกด shift เจ็ด เจ็ด
Don't worry about it. Let's just see where this goes.
เฮ้ยโอ้ยมึงจะฆ่าเซียนได้เออ
<laughs> มันจะฆ่าตัวตายแล้ว
เอ้ยเอ้ย
Hey, here's some.
ว้าว
เจอคอมโบ
เชียดิเอ้ย เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอากูไปเองเหรอ เอาโดนนั่นน่ะ
โอ้ยกลายเป็น
เอ้ย
Don't worry about it.
หมา
Let's just see where this goes.
เอาหมาทำอะไรไม่ได้ดี
โอ้ย โอ้ย
เอาเอา
อ้าว
เอาแย่นะ เหมือนจะแย่นะพี่วิโชแย่แล้ว
เชียดิทำให้กูโกรธ โอ้ย เจ๊
อะไรนะอะไรโกรธอะไรโกรธนะไม่ได้ฟังเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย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 
Called a deterrent. All right, here's the plan.
โอ้
อะไรอะไรแล้วแล้วพี่โชโกรธแล้วมันจะเป็นอะไรอ่ะ
ยโอ้ ย เชียดิ
อะฮะ เอ้า ถึงกับวางเจอรี่ไว้ตรงนู้นเลยเหรอ
ขอเจอรี่คืนก่อนได้ไหม อ้า วเฮ้ย
See that? Cyber skis, baby!
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ว่าไงนะ
อ้าว เหมือนจะชนะแล้วนะ
Defeat.
เอ้ยเยี่ยมมอตี้นี่แม่งเล่นเป็นแล้วอ่ะ
มันเอาจริงไง
And that's the way.
กูต้องคิดแผนที่จะฆ่ามัน แม้ว่าการ์ตูนเด็กแม้ว่าเขามันจะไม่เคยคิดแผนฆ่าเอ้ยไม่ดิเจอรี่ดิ เจอ <laughs> เขาแม่งฉลาดเรื่องการวางแผนการฆ่านะวางแผนฆ่าเจอรี่เป็นล้านรอบอะ
Let's just do this.
แล้วปืนหายไปไหนวะ อ๋ออ๋อฮะ
<laughs> เอาแค่นี้ก็ชนะแล้ว
พี่ปอไม่ได้มีอยู่แค่ล่างเดียวหรอก
Quick.
ดึง
โอ้ย
ดึง โอ้ยโอ้ยโอ้ ย
Man, I'm awesome.
อืมอืมเอ้ยเอ้ยมีแซ่ด้วยด้วยว่ะลืม
Get that parkour!
อันนี้เป็นกูเร
Get squanched!
น
ขอให้มึงโดน skill นั่นกูหน่อยไอ้เหี้ย skill แม่งอย่างโกงอ่ะแล้วแม่งอย่างนานอ่ะคือ ดาว
Don't worry about it.
ไอ้เหี้ย
Man, I'm awesome.
<laughs> ไม่โดน
อุ้ยเกือบอ๋อเฮ้ย เฮ้ย ฮะ
เหี้ยเกือบโดนเกือบโดนกระทะกู ทำไมไม่โดนกระทะกูวะ โอ้ย
เฮ้ยเอา
<laughs> ไอ้เหี้ยเผื่อใช้
Not bad if I do say so myself.
โอ้ย
ไปก่อนเอาพุ่งเลย
อ้อ
อะไรนะ ขอฟังอีกรอบดิอะไรอ่ะแค่นี้ก็ชนะแล้วเหรอ
โอ้ยเชียนี่ ทำเชียอะไรกู
ไง
เชียนี่
กูคือลิกมึงจำชื่อกูไว้เด็กเหี้ยกูคือลิก
โอ้ย โอ้ยอย่าแล้ว
ลิก ลิก
เฮ้ยฮะ
กูคือ
skill สี่ด้วยเหรอ
ลิก
โอ้ย โอ้ยกูกำลังจะลองใจ skill
กูคือลิกแอน
โอ้ยเจอรี่กูตายไปแล้ว
โม ตี้ อืม
How awesome is that?
กูคือลิก และนี่ก็คือมอตตี้ไงไอ้เชี่ย
นี่มาแล้ว เจอรี่
Gotta love my tech.
โอ้ย
พุ่ง
โอ้ย อย่าแล้วคิดแผนไม่ออกเลยคิดไม่ออก <laughs> จะรับมือมันยังไง อย่างนี้ต้องไปเลย เชียร์ดิ
Don't make it weird.
เฮ้ย เฮ้ย
กูแข่งเรื่องการสแปมเออ
เอา เฮ้ย เอ้ย
โอ้ย เฮ้ย
Oldest trick trick in the book.
อ้าว
เอ้ย
อ้าว
ยัง
อ้าวลิเกตหมดไอ้
Not bad if I do say so myself.
ทำให้ กูอ่ะ ยอมรับไม่ได้เออยอมรับไม่ได้เออ
See that? Cyber skiing.
กูไม่ยอม
มึงไอ้การ์ตูนตายแล้วตายซ้ำซากไอ้เหี้ยไม่เหมือนกูไอ้เหี้ยมีเด็กชอบไอ้เหี้ยอ้าว เหี้ยดิ เหี้ยดิ โอ้ย
โอ้ เย้ย